วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องนาวีปอะไรแล้วลูกปสองก็น้องที่เป็นกระแสข่าวอยู่ณตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็น้องก็ยังมาขายของอยู่ งานอะไรครับลูก งานของดีบ้านฉันวัฒนธรรมของเรานะครับ ของตำบลตาตุมนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่คุณครู
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสวัสดีครับ ตอนนี้นี่คือนักเรียนชั้นป สอง ครับ อะไรครับ ทับหนึ่งห้องครูอุ๋งครับ วันนี้เขามาทำอะไร จำหน่ายอะไรบ้าง
ขายอะไรบ้างลูก
จำหน่ายของเล่นต่างๆของใคร ของแม่ไม่ใช่ของเขาช่วยแม่ขายของสุดยอดมาก ชื่ออะไรบอก โอ้โหน้องอะไร
เรียกมาร่วม
น้องนาวีครับเฮ้ยคนนี้เคยออกโทรทัศน์แล้วนะ
ไปแรกนะ
โอเค น้องนาวี มีพี่ชื่อนาวาแม่ชื่อเบียบ รู้จักมันลุงมันชื่อไอ้เกียรติโอเค นี้นะครับภูมิใจที่มาเจอลูกศิษย์ครับมานั่งขายของช่วยแม่ครับมีหมาล่าและก็ของเล่นมากมายครับ ขอบใจมากนักเรียนมาช่วยพ่อแม่ทำมาหาเกณฑ์หนูชื่ออะไร ชื่อนาวีครับโอเค
วันนี้นะคะก็ เรามา เที่ยวชมงานวัฒนธรรมของดีบ้านเรานะคะ ก็มาเจอเด็กชายนาวีนะคะห้อง ครูอุ๋งนะคะ ประจำชั้นปปสองทับหนึ่งนะคะก็ปกติแล้วน้องนาวีก็จะมาขายของนะคะอ่าขายของช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นเป็นคนที่ รู้จักทำมาหากินแต่น้อยนะคะก็รู้สึกภูมิใจนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ ได้มาแสดงความภาคภูมิใจที่มีหนูน้อยคนเก่งนะคะ อนาคตนี่ก็อาจจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปนะคะ น้องนาวีจริงไหมลูก
น้องเขาเขินนะคะปสองนะคะอาย
ผอโรงเรียนขนาดมอนนะครับ ก็มา
ท่านผอนะคะ
มาเจอ
ก็มาเจอลูกศิษย์นั่งขายของก็เลยมา
ลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ปสองที่เป็นข่าวดัง
เยี่ยมนะคะ
มามาเลือกเร็วเร็วเดี๋ยวพอจะช่วยเร็วเร็วเอามาช่วยอุดหนุนน้องนาวีหน่อยลูก มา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 
โอ้สวยนะครับนี่มาเจอน้อง
วันนี้ท่านผอมา
ค่ะ
นาวีครับ
ช่วยน้องนาวีขายของนะคะ
ค่ะเอามาหยิบเลยลูกมาหยิบเลยมาคนละชิ้นมา มามาเดี๋ยวสแกนจ่ายหรือเปล่าเนี่ย มีสแกนจ่ายไหมลูก
เรามีสแกนด้วย
โอ้มีทัก
สแกนได้ด้วย
ญาติธรรมอะไร
นี่คือภาพเหตุการณ์ท่านผอโรงเรียนบ้านสนามบอลครับ กับลูกศิษย์ตัวน้อยนะครับ น้องนาวี นักเรียนชั้นป สอง นะครับ ครับ เป็นพ่อค้าตัวน้อยนะครับ ที่มาช่วยพ่อแม่ขายของตามตลาดนัดนะครับอันนี้เป็นที่เป็นข่าวดังเมื่อเดือนที่แล้วไปแล้วนะครับ นี่ก็เรามาชมบรรยากาศสดๆว่าน้องก็ยังยังใช้ชีวิตปกติอยู่ครับนี่ อันนี้คุณครู คุณคุณครูคิดหนักเลย
อ่ะคุณครูเท่าไหร่คุณครูคณิตศาสตร์เท่าไหร่คะเนี่ยเอาบอกสิอ่ะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ สามสิบเก้าอ่ะหนึ่งสามสิบเก้าหนึ่งอันนี้ราคา สามสิบเก้ารวมเป็นเท่าไหร่คะเจ็ดสิบแปดเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้ารวมเป็นเท่าไหร่คะ ร้อยสี่ ร้อยสี่บาทนะคะ เอาเอาอีกไหม
อันนี้เป็นภาพและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
เอา
ๆ นะครับ ตัวนี้
เสียงดัง
ที่ตลาดของดีบ้านฉันวัฒนธรรมบ้านเรานะครับ
อันนี้อะไรอันนี้
ข้างๆองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมบ้าน
พ่อแม่ของน้องนะคะ ก็ขายหมาล่าอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็น้องนาวี ก็ยังคงขายของนะคะ คุณครูท่านผอเจอลูกศิษย์นะคะ ก็ดีใจแล้วก็มาอุดหนุนนะคะ ภูมิใจในลูกศิษย์ตัวน้อยป สองนะคะ อยากเป็นเศรษฐีมาตั้งแผงลอยขายของค่ะ
นะคะอาสแกนลูกเท่าไหร่นะตะกี้
อายุน้อยๆนะครับ
ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ท่านผอใจดีให้
ร้อยสี่บาท
ท่านผอใจดีให้ทิปด้วยนะคะ
ร้อยห้าสิบบาทอีก ดีใจไหมลูก ทำไงก่อนลูก
ทำไงก่อนลูกขอบคุณท่านผอก่อนลูก
เออเก่งจริงเนาะ อืม ภาพที
สแกนเอาเอาข่อลูกสแกนแบบ
น่ารักครับ เป็นบรรยากาศ
สแกนแบบ
ความห่วงใย
เขินมากเลยนะนี่รู้สึกอาย
เขินครับ เขินท่านผอ ปกติลบหน้าใช่ไหมลูกไปโรงเรียน
เอาไปเลย
ถูกไหมลูกร้อยห้าสิบบาทน่ะ ขายของเกินราคาไหม
โอ้ให้กำไรแล้วนี่ เพิ่มไปด้วยร้อยสี่บาท ให้ไปร้อยห้าสิบบาท เออ เยี่ยมมาก
ครับท่านผอมาอุดหนุน คุณครูมาอุดหนุน ดีใจครับ ขอบคุณท่านผอหรือยังลูก ขอบคุณแล้วครับ หนูอยู่ปอะไรนะครับ
ปสองทับหนึ่งครับ
หนูชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายนาวีครับ
ครับ
เดี๋ยวลุงเออร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ของของกี่บาท
เมื่อกี้ค่าของกี่บาท อุ้ยขายได้เยอะแยะเลย
ของของกี่บาทเมื่อกี้ เอ้ยของไม่ถึงร้อยได้ร้อยห้าสิบ
ท่านผอให้ทิปด้วย เก่งมากเลย ขายของ
ของน้องเต็มเขาเยอะเลย
นี่นี่เขาทอนตังเป็นนะ นี่เห็นไหม
อันนี้ของเขาจะ
ทอนเป็นจริง ทอนเป็นจริง
อ่า มี คิว อาร์ code ด้วย
มี คิว อาร์ code ด้วยนะ ไม่ธรรมดา